ออกแล้ว
โอ้ยสุดยอดต้องบอกไว้ก่อน
มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ต้องบอกให้สุดยอด
มันต่างกันเยอะไหมอาจารย์
มันต่างสิ เวลาเรามีหัวโขนใส่เราก็ต้องระมัดระวังทุกอย่าง
เออ
เราจะทำหาอะไรก็ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ณเวลานี้กูจะทำอะไรก็ได้กูจะไปไหนก็ได้กูจะ ปากไม่ดีก็ได้
อ่าอ่า
จะทำอะไรก็ได้มีอิสรภาพ
อ่า
ไม่มีอะไรเป็นคนธรรมดา
อาจารย์จำวันแรกได้ไหมที่พอเราเซ็นใบลาออกเสร็จปุ๊บเราได้ทำอะไรในสิ่งที่ไม่มีหัวโขนแล้ว
โอ้ยสบาย ล่อนไปเรื่อย
เออ
ไปทุกทิศทุกที่ที่ชอบ
อ่า
มีความสุขมาก ไม่มีอะไรเนี่ยตอนนี้เราไม่มีอะไรเราไม่ต้องไปเกรงว่าเฮ้ยเรามียศถาบรรดาศักดิ์เรามีต้องระมัดระวังตัวเองต้องวางตัวอย่างนั้นต้องวางตัวอย่างนี้สมเกียรติ
อืม
มันน่าเบื่อใช่ไหมเกียรติหาอะไร
อาจารย์ไม่เสียดายเหรอ
น่าเบื่อไม่เสียดายเลยไม่เห็นอยากได้เลย
ทำไม ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นไม่รู้ ว่ามันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์เลยสำหรับพี่เลย
แสดงว่าคนที่นับถือเราเขาไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งหรือหัวโขน
ไม่จริงนะไม่เขาไม่ยึดเลยเขาไม่เคยยึดเลยไม่มีใครยึดถือว่าเพราะอาจารย์เฉลิมมีตำแหน่ง
อืม อ่า
อย่างนี้จึงเคารพไม่เขาเคารพพี่อยู่แล้ว
อ่า
เพราะพี่เป็นคนดี
เออ แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่อาจารย์ได้ตำแหน่งก่อนที่มีหัวโขนอันนี้อาจารย์ก็เป็นของอาจารย์อยู่แล้วนี่
พี่เป็นคนดี เป็นอยู่แล้วไงเขาก็ให้ไงแต่นี่กลัวแก่แล้วปากหมา
อ่า ก็เลยรู้สึกว่าถอดวางไว้ดีกว่าคืนดีกว่า
ถอดไปก่อน ขอไม่เอาไม่เอาคืนขอเป็นตัวเองแล้วก็ตาย
อ่า
ขอเป็นตัวตนของเราตั้งแต่เกิดเป็นยังไงเราก็ขอตายเป็นแบบนั้นดีกว่าไม่ต้องมีหัวโขนไม่เอาไม่ชอบ
อ่า แต่ถ้าเขาจะมาติดต่อให้อีกรอบมีอาจารย์เอาไหมหรือว่า
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอายิ่งใหญ่ระดับโลกก็ไม่เอา
อ่า
ไม่เอาไม่เอาอะไรสักอย่าง
อ่า
ไม่เอา
วันสุดท้ายวันนี้ความสุขของเราคืออะไรเพราะว่า
ที่สุดแล้วคือชีวิตนี้มีความสุขแล้ว
อืม
พอแล้ว พอแล้ว มีความสุขแล้ว
ครับอาจารย์จะถ่ายรูปตรงกลางก่อนครับผม
มา
อาจจะถ่ายรูป